ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมโยโว้ยกับเกม Line Rangers เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 12 นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับเรื่องกิลเลดกันแล้วกัน วันนี้ไม่มีอะไรเนาะ ก็จะมารีวิวกับเกี่ยวกิลเลดกับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็วิธีการไล่ล่า เกียร์ฟรีนะครับ ในกิลเลดนะครับ ก็หลักๆอุปกรณ์เกียร์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ประเภทนะครับ ก็คือ 3 ช่องนั่นเอง แต่ มันก็จะแบ่งแยกเป็นหลายๆส่วนของอุปกรณ์แต่ละส่วนนะครับ ก็จะเป็นพวกอัตราการใช้ skill แล้วก็หลบ skill แล้วก็ อัตราก้านทานนะครับ แล้วก็ป้องกัน แล้วก็ พลังเพิ่มพลังชีวิตแบบเป็นเปอร์เซ็นต์กับไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเลข แล้วก็ เป็นเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ critical อ่ะเราก็จะมาทำความรู้จักกันละกัน อุปกรณ์ที่แจกง่ายๆนะครับ ในกิลเลดที่มีอยู่แล้วที่สามารถ หาได้กันทุกคนคืออันดับแรกคือเจ้านี่ครับ ธนูครับ คันธนูเทพผู้พิทักษ์นะครับ ตัวนี้ มันก็สามารถหาได้ในการล่าในกิลเลดนะครับ ก็อันนี้ มันจะใช้ในอัตราการใช้ skill นะครับ เพิ่มอัตราการใช้ skill แล้วก็พลังโจมตีกายนะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีกายนะครับ มันก็มีคุณสมบัติยังไงก็ ความเร็วในการโจมตีกายตัวนี้ถ้าเราหากมาใส่ เอามาใส่ กับตัวที่ตีช้าๆ อย่างเช่น อ่างนะครับ อย่างตัวนี้การโจมตีของมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ ก็พลังโจมตีความเร็วในการโจมตีมันแค่ 83 เนาะ ถ้าหากเราเปลี่ยนเอามาใช้มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับในอัตราการโจมตีดูอย่างเช่น White Tiger White Tiger ตัวนี้นะครับ ผิด White Tiger ตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะเพิ่ม ความเร็วในการโจมตีของเดิมมันมีอยู่ 175 เราบวกไปอีก 124 ก็คือความเร็วในการโจมตีนะครับ ก็คือเจ้านี้ ความเร็ว ในการโจมตีนะครับ บวกอีก 70% มันก็จะเพิ่มขึ้นให้เรานะครับ ถ้าเราไปใส่อ่างปุ๊บ มันก็มีโอกาสที่จะสามารถติด skill เพิ่มขึ้น เพราะมัน มีการโจมตีแต่ละครั้งไวขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือช่องกลาง ช่องกลางคือพลังชีวิตและพลังโจมตีกายและ พลังชีวิตอันนี้มันเป็นหมวกของลาโอนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะเพิ่มหลายอย่างอยู่ก็พลังชีวิตแบบเป็นตัวเลขและพลังชีวิตแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ได้2ต่อเพื่อเพิ่มพลังชีวิตของเจ้า White Tiger ให้มากขึ้นแล้วก็มีอย่างเช่น เดี๋ยวนะผมเปลี่ยนก่อนไม่ใช่สิ มันก็จะมีหลายประเภทอย่างนี้จะเป็นพวกที่เป็น limited นะครับก็คือชุด e 1 Boost นะครับก็อันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะเปลี่ยนจาก ตรง2อันนี้จากพลังชีวิตเป็นต้าน skill แล้วก็พลังชีวิตโดยหลักๆแล้วช่องกลางจะเพิ่มพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์กับเป็นตัวเลขนะครับแล้วก็พลังป้องกันกายด้วยที่เสริมเข้ามาเนาะแล้วก็ส่วนอื่นอันนี้ก็จะเป็นโค้ดผู้บัญชาการโค้ดผู้บัญชาการนี้ก็จะเป็นอัตราการติด critical บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็พลังชีวิตบวกเป็นตัวเลขแล้วก็โจมตีกายเนาะ อันนี้เหมาะสำหรับที่ คนใช้ช่องแรกอาจจะเป็นพวกค้อนหรือ พัด ที่เพิ่มโจมตีเวทแล้วก็โจมตี แล้วก็พลังชีวิตแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค อย่างอื่นอันเนี้ยที่ทุกคนตามล่ากันมากก็คือเจ้านี่โล่แห่งการป้องกัน เจ้าตัวนี้คือมีอะไรดีก็คือว่ามันสามารถเพิ่มพลังชีวิตแบบเป็นตัวเลขและเป็นตัว เปอร์เซ็นต์แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการต้าน skill เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะมากครับสำหรับ ใช้ในแนวชนต่างๆมันค่อนข้างที่จะถึกมันเพิ่มพลังเป็นตัวเลขและเป็นเปอร์เซ็นต์และก็คือ ต้านทาน skill ด้วยต้านทาน skill ต้าน skill เนี่ยครับมันก็คือว่าบางทีฝั่งตรงข้ามตี damage มา1ล้าน skill ตีมา1ล้านมันก็จะตัดทอนอาจจะให้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะลดธรรมดาตีครั้งหนึ่งตายมันก็อาจจะไม่ตายครับอาจจะเป็น2ครั้ง หรือ3ครั้ง เนาะเข้าใจ ส่วนช่องที่3เป็นช่องเสริมอันนี้แล้วแต่เราจะถนัดใช้อะไรนะครับอย่างอันนี้ผมจะใช้เป็นกระเป๋า กระเป๋าคืออะไรกระเป๋ามันจะรู้สึกว่ามันจะได้หลบ skill ด้วยแล้วก็ เพิ่มพลังในการป้องอันนี้ของเก่านะพลังเวทป้องกันแล้วก็พลังอัตราการใช้ skill ด้วยนะเดี๋ยวมาเรามาดูของใหม่ดูกันว่าของใหม่มัน อันนี้เป็นของใหม่ครับถ้าเป็นของใหม่มันก็จะเป็นการใช้ skill 44% แล้วก็อัตราการหลบ skill แล้วก็พลังชีวิตเป็นตัวเลขอันนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นให้เราด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเป็นพวกสายหลบล่ะอันนี้ก็จะเป็นหลบ ก็จะเป็นเข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศ อันนี้นะครับมันก็จะใช้ในอัตราการหลบหลีกแล้วก็อัตราการหลบ skill แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตเป็นตัวเลขด้วยนะครับ โอเค แต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าใช้อ่ะ คิดว่าน่าจะใช้กระเป๋าถ้ามีกระเป๋าตัวใหม่ใช้กระเป๋าตัวใหม่เราหลบ skill ก็พอนะ พวก White Tiger เนาะ แล้วก็จะมีพวกเร่ง speed อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาแห่งโชคชะตานะครับมันก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 72% เอ้ย 72 แล้วก็อัตรากิจติด critical บวกไปอีก 27% นะครับแล้วก็อัตราการหลบหลีกก็คือ การตีธรรมดามามันก็จะสามารถหลบหลีกได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 9 นะครับถ้า 9 5 45 9 6 5 4เพิ่มความเร็วประมาณ 54 เนาะ แล้วก็การติดคิแล้วก็อัตราการหลบหลีกคล้ายๆกัน อันนี้ ก็จะเป็นกำไลนะครับกำไลมุกดำนะไข่มุกดำนะครับก็เป็นอัตราการโจมตีกายแล้วก็ แรงโจมตี critical แล้วก็อัตราการหลบ skill อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆทุกคนแล้วครับว่าต้องการใช้อุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ใส่ให้เหมาะกับตัวของ ที่เราต้องเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปล่า เกียร์กันแล้วกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่ง หลายๆคนสงสัยนะครับว่าทำไมคลิปที่แล้วโยโวยมีเพชรประมาณ 1,700 กว่า อันนี้คือผมเอาไปรี เกียร์มานะครับก็คือมันไม่ได้อะครั้งละ100 5 ครั้งก็100เนาะรีครั้งละ20 เพชร ก็คือไม่ได้จับตัวนะครับก็ถ้าจับตัวก็จะมานี่กันให้ดูแหละ เดี๋ยวเราไปตีกันแล้วกัน เราจะไปล่า เนี่ยแหละด่านเนี้ยเราจะไปล่า ธนูกัน ผมตีไป พยายามจะตีให้ครั้งเดียวตายนะครับแต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่า รอบที่แล้วผมไม่ได้ทำคลิปผม เล่นยังไงก็ไม่ทราบครับมันค่อนข้างที่จะดีมากเลย มันตีครั้งเดียวตายอะคือดี จุด นี่ไม่ลดเลยนะ เราปล่อย โมลี่รันไปเยอะๆครับเพื่อที่จะ ให้มัน ไม่สามารถเพิ่มอัตราการหลบหลีกได้นะ ถ้าตีเข้าก็น่าจะยุบเยอะ ถ้า skill ออก ผมนี้ไม่ยุบเลยนะครับ ครึ่งนาทีละในการตีไป กระตุกนิดหน่อย ข้อมูลในเครื่องผมน่าจะเต็มอะ โอ้โหตีกระตุกมากอะ ไม่เข้าอะครับ ไม่ตายเลย แข็งมากอะ กะว่าครั้งเดียวตายนะครับ โอ้โหเนี่ย ไม่เข้าเลยสักดอกหนึ่งอะ ไม่น่าเชื่อ โอ้โหหน่วยสิบร้อยพันหมื่น 203,000นะครับ ตีไม่เข้าเลยนะ อ่ะ อีกรอบนึงก็ได้ โห ไม่ถึงขนาดนี้ มีน้องๆเพื่อนๆนะครับ บอกว่าให้ตีตอนช่วงเย็นนะครับ ไอ้นี่มันจะหลับหรือไง ผมไม่แน่ใจ ถึงให้ตีตอนดึกๆ แต่เนี่ย ตีไม่เข้าอีกแล้ว โหดเกิน ไม่ยุบเปอร์เซ็นต์เลยครับ โอ้โห ตี damage ได้น้อยมาก ได้มาหน่อยครับ 18 แล้ว เมื่อกี้เนี่ยมันตีได้เยอะดีกว่านี่เยอะเลยนะ อ่ะ ตายแล้ว ผมคิดว่าเมื่อกี้มันน่าจะตีทีเดียวตายมัน error อะไรหรือเปล่าวะ ไม่ลบเลยฮะ 2 ล้านแล้วโอเค เดี๋ยวเราลองไปเปิดของนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถตีตายตรงนี้ ตีผู้พิทักษ์ตาย อันนี้ครับ มันก็จะได้ของมา อันนี้ถ้าเราสามารถทำ damage ได้เยอะ อันนี้ 99% นะครับ มันก็ได้กล่องสีน้ำเงิน 2 กล่อง แต่ขั้นต่ำของเขามันก็คือ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลของรางวัลแล้วกัน ข้อมูลของรางวัลในแต่ละด่านนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้นะครับ ก็ หีบ สีฟ้า สีน้ำเงินนั่นแหละ 5 ดาวถึง 6 ดาวนะครับ แล้วก็เหรียญอัญเชิญ ถ้าหากชนะ แล้วก็ EXP เกียร์นะครับ แล้วก็ธนูนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะอะไรได้เท่าไหร่ แล้วก็นี้ เพชรกิลนะครับ แล้วก็หีบนำโชค อันนี้สำหรับคนที่ first นะครับ แล้วก็ last คนสุดท้ายนะครับ คนเปิดกับคนสุดท้าย คนเปิด first ก็ จะเป็นสีทอง ส่วน last ก็จะได้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ส่วน อันนี้อะไรวะ รางวัลชนะ ได้รับนี่ครับหีบนะครับ ก็ 1 อัน แล้วก็นี่ประมาณนี้ อันนี้น่าจะได้ตัวนี้ได้น่าจะได้เยอะสุดนะครับ อันนี้เราก็จะได้ 6 ดาว 5 ดาว 4 ดาวนะครับ แล้วก็รวมเพชรไอ้ น้ำเงินด้วยเนี่ย เพชรเกียร์นะครับ อ่ะ เปิดบ้างกล่องแรก อ่ะได้ 5 ดาว ลูกแก้ว อเวจีนะครับ อันที่ 2 5 ดาวการันตี 5 ดาวถึง 6 ดาว ครับ ได้ 6 ดาวนะ ก็เป็น พลังป้องกันกายนะครับ พลังชีวิต 60% โอ้โห 60 66 36 360 ครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะ 360 ก็ค่อนข้างที่เยอะกว่าอยู่ แต่ผมมีเยอะกว่านี้อ่ะ ผมมีประมาณเท่าไหร่นะ 390โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปตีเจ้าตัวนี้กันแล้วกัน ไม่รู้จะตีตายหรือเปล่า แต่ก็ตีไปกัน จึงจึงจึงอันนี้แต่คนนี้คน เจ้าตัวนี้จะตียากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งไปวิ่งมา เจ้ามนุษย์กบเนี่ย อ้าว เข้ามาโดนอะไรวะนะ ถ้าเราเนี่ยมันจะวิ่งวิ่งล่อเราวิ่งไปวิ่งมา มันจะลำบากนะครับ มันจะหลอกเราไปหน้ามั่งหลังบ้าง ตียากอยู่ ถ้าสายโดดเนี่ย โดดดิ้ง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 เลย โดดไปหน้าทีหลังทีครับ ตีหลังเราหมดแล้ว แล้วมันก็โดดมาหน้า ของเราก็ไปหลังอะ โผล่มาอีกทีมานี่อีกอะ แต่ตียุบเยอะอยู่ครับ ตีได้เรื่อยๆอยู่ ตีเข้าบางทีก็ตีไม่เข้าเลยครับเจ้าตัวเนี้ย อ่ะ โอเค ตีเข้าเรื่อยๆครับ ก็โอเค เหลือ 49% เดี๋ยวมันดู damage กันแล้วกันว่าได้ประมาณเท่าไหร่ 15 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ได้เพชรเกียร์ประมาณ 1,400 นี่ครับ ก็อันนี้จะเป็นเพชรเกียร์เนาะ ส่วนเรื่องเพชรเกียร์เอาไปทำก็มาที่ร้านค้านะ โอ้แบตผมจะหมด มาที่ร้าน นะครับ อันเนี้ย มีอะไรก็สามารถเก็บไว้เอาไว้ซื้อนะครับ ก็อย่างเช่นกระเป๋า ก็น่าใช้นะครับ แต่รอเป็น6ดาว ถ้าเรามันหายากจริงๆ ก็ รอเป็น6ดาวดีกว่า แล้วก็เจ้าตรงนี้มันมีทั้ง arena ก็มี อันนี้ก็น่าก็เป็นเลื่อย ผมอยากรู้ อ่ะ เลื่อยก็เป็นอัตราการตี ที่พลังกาย พลังโจมตีกาย แล้วก็ ติด critical บวก 40% แล้วก็มีกบแดง8ดาวขายด้วยนะครับ ก็อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนขาด Ranger ที่จะ evo ไปเป็น Ultra Master นะครับ ก็สามารถ ซื้อตรงนี้ได้นะครับสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วน Ranger ตรงเนี้ยผมว่ามันแพงไปอ่ะ 480,000อ่ะ บาไวท์ไทเกอร์นะครับ มันโหดอยู่นะ 480,000ก็เท่ากับกบแดง8ดาวกี่ตัว 4ตัวมั้ง 3ตัว โอเค ประมาณนั้นแหละ ก็น่าจะแพงอยู่ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นของ PVP ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 400,000 นะครับ ก็สแปร์ไว้ เฮ้ย โล่มีขายด้วย พลังชีวิต 48 48ต้าน skill 60เฮ้ย นี่48พลังชีวิต น้อยๆน้อยอยู่ครับก็ ตี5 5 6 30 200กว่า น้อยนะ ว่าน้อยถ้าว่าเอามาขายน่าจะขายดีๆกว่านี้อ่ะ ก็น้อยที่เราได้ดีกว่าเยอะเลย นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็มา วันนี้จะเป็นการ reset PVP ตอนนี้ ลำดับ ในการเล่น PVP ของผมก็ มาถึง Master 3นะครับก็น่าจะแพ้แล้วแหละเมื่อกี้นี้ เจอเจ้าคนนี้ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็ยอมรับเพราะว่า น่าจะโดนเขาอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันตีกลับคืนไปคืนมามันก็ลำบากนะครับเพราะว่าดูตัว เอ๊ะ ทำไมมันธงเป็นประเทศจีนแล้วเข้าไปมันเป็นประเทศไทยวิ คนไทยเหรอ อ๋ออยู่ทีมไทยนะครับ ก็อยู่ทีมของประเทศไทยครับ กิลของประเทศไทยแต่ไม่ใช่ โอ้ถ้าจะให้ผมไป ทีมามันก็จะลบเยอะลงไปกว่านี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไงสำหรับคลิปนี้โยโวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้โยโวยขอให้ทุกคนโชคดีครับกับกิลด์เหรดนะครับ ก็ขอให้ได้เกียร์ดีๆละกันแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยแล้วก็ ตอนนี้ ยอดติดตามก็ค่อนข้างขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ขอบคุณด้วยละกันสำหรับทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามผม ก็จะพยายามพัฒนาเกมให้ดีขึ้นทำเกมออกมาให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้โยเวอร์ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ละกันนะครับวันอาทิตย์ คลิป ต่อไปพรุ่งนี้จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันละกันครับสวัสดีครับ